มาสุงคะพี่น้องผู้บันแห้งเฮาเขาตั้งหมดตั้งเสียง อยู่ดีก็เรียนอยู่กูเจ้ากูป้ากูก็กูก้นขนอ ปุนตาในวิดีโอของได้ก็ข่าวเดมาหรืออ่านในปันพี่น้องเขาเจ็ดลูกวันเกิดนะคะ แต่เอาวันติดต่อถึงวันเสาร์ค่ะพี่น้องเขาเกิดวันไหนก็เปิดถ่อมด้วยค่ะเนาะ ลูกวันที่หนึ่ง ฮอตาลูกวันตะนั่งกันด้วยวันติดนะคะ จอมหนังปอบมอหลูลอกี่กัดเย็นอันเจ้าเตจิงต้าวันสูเตรียมไว้นั่นแต่ว่าจอมหนังกวนเกิดลูกวันติดเขาไหน หน้าผากกว้างเสเตเลียดเชียวไว้ โมมืดเปื้อนมีน้ำใจดีใจยาวฝ่ายลองเฮ็ดสร้างการหลู่การต้านฝ่ายพระราตรานั่นหมอป้าใจป้าคอเต้เต้เสเฮ็ดสร้าง ในใจหมอยุ่มยำไว้เหนือภาษาตราอันเจ้าเก่ายุ่มยำนั่นเต้เต้วาวาอยู่เยา หมอยุ่มยำป้าปอเมสราสมาก้นหลงปาเหนือเฮานั่นเต็มเต็มทนทน เตไลตั้งผู้ก้นนำเขาทางเยาเฮา การเมียวเฮาล่มเฮาปกเตปันพอดี ตักมีใจฮัดใจหานลองข้ามสาได้อ่ำเต็มทนล้วนป้วนหรือไร ยามอายุใหญ่ตักมักปีดีเป็นกระเดียนข้ามสา คู่ของอุกจ่าเต็มทนเสดาโกอ่ำถึงตีป้วนหรือไรเต้เต้วาวา อ่ำมอเอาเจจิมแลซ้ำว่ามากมีอยู่เสดาโกดูแลตั้งใจซ้ำขามหยาบขามเฮือไว้อยู่ มอจ้อมใจเปิ้นเต้เต้วาวาฝ่ายรองนาเฮือนนั่นอ่ำหึงอ่ำนานจางไหลขามตั้งนางยิงเขาปานอกจอมเกา ผู้ใจเขาปานอกจอมเกานั่นไว้อยู่ โอจะอาณาเตมีไว้เต็มเต็มทนทน ลูกวันตะนางกันหน่วยวันติดเขาในกำปะนำกามนาเฮือนอ่ำซูเหมือนหนังเจอ อ่ำซูลีซ้ำว่าเจ้าเก่าไว้นำใจลีจอมใจปันเต็มทวนอยู่เสดาโกกำดินมาเตมุงงำเหนือเจ้าเก่ากว่าอยู่เยา แม่แต่เตจางเลยแม่อยู่ จางมีใจเคยสะลอสะแลมไว้อยู่ตาเส ฝ่ายรองตั้งหมอนั่นจางเป็นพุทธเป็นขัดตาเตกวยเฮาสุดเตห้ามอย่าไว้ก้วยกาเตโมกึ่งตานกึ่งแตนอยู่ โมทรงใจอยู่เศร้าเมามางไว้เกี่ยวเลยลองปิญญาตั้งหูเสปออายุเตเข้ามาเศร้าเจ็ดแลเตเข้ามาสามสิบนั่นจางเลยตกปางตอบลิก ต่างปีเจ้านั้นแต่จางงายรวมใจเสอ่องป้นละอยู่เยา ตีนาการนั่นกำปะนำตีไลอยู่ตีจันทานสูงมีลองไหลก็เฮาจางป้าไว้อยู่กูตีตีไลขามเฮือมวยเป็นกามจตาอันโตเจ้าเก่าตีไลเฮ็ดจังเตหันใจนั่นเยา ปีอันลูวันตนากันหน่วยวันติดเขาย่ามไว้จำในอายุสาวเอ็ดและสาวสี่ปลายหกเดือนนั้นจำกามจตาห้ามย่ามเหลือไว้ มือปีเจ้านั่น สังวาเตนาเฮือนมันอ่ำโปไข่หลีอ่ำซูมันกึมตั้งยังอ่านก็อ่ำซูเต็มทวนในปีเจ้านั่นซ้ำไข่ออกใจไข่เตนาเฮือนไว้ อ่ำหาก็จางไหลหบทบเสจางไหลลู่ขึ้น สังอ่ำเอาเตลี สังเอานั่นเตรียมโปหลี ปีอันดีไว้อีอีจำในเกอายุสาวหาต่อถึงสาวเก่านั่นเตลีไว้อยู่ อันลีเลอสุดที่ดึงแต่สังอายุป่วนเหลือสาวเก่าก่อนจังกบกูเตนาเฮือนจึงเตมีมังกราเต็มทวนหนังใจเสลองเยิงอ่านก็เตเต็มทวนมวนใจไว้อยู่วันไหน ပေႃးอายุเศร้าเก่าเตนาเฮือนในเขี้ยงนะครับว่าพี่น้องเขาลูกวันติดเขาแน่ ปีอันกามจะตาเงียบไว้เทียงจำอายุเศร้าสี่ และสามสิบและสามสิบหกปลายหกเหรียญ มือเตะเข้าสี่สิบเอ็ดแลมือเนอสี่สิบหกหน้าอาตวงสี่สิบเก้าสีขึ้นเตะเอานั่นกว่าต่อถึงห้าสิบเอ็ดหลีไว้อยู่อีอี ปอป่นเสียห้าสิบหกปลายหกเหรียญจึงเตลีถึงเจ็ดสิบเจ็ดนั่นอยู่ กามจะตามือเท่านั้นเตลีต้อนเหลือเสอายุก็จางยาวยินปอเปลี่ยนผู้ใจไว้อายุป่นเสียสามสิบสองนั่นจางหมอเข้าออกใจเข้าเอาเมสองก็มา กามจะตาก็จางเปลี่ยนไว้หนังนั้นยาวนางยิงเขาก็จางหมอทรงมืดจ้องใจไว้อยู่ว่าไหนอันนี้ก็เป็นปุนตาก้นเกิดวันติดวันตนากันหน่อยนะคะ กวนใจเขาในสังว่าอายุได้สามสิบสองมาเพราะวันจริงซ้ำใครไม่น้อยนะครับว่าพี่น้องเขาไปหก เอ่อก็บนไหนนางยิงนั่นก็ซ้ำไข่พร้อมจ้อมอยู่นะครับว่าอันเป็นมีลงนั่นก็ซ้ำว่าไข่พร้อมจ้อมอ่ำบาสังนะครับว่านั้นนะอ่าคนเกิดวันติดเขาในก็พอมันเปลี่ยนจึงนั้นแต่ก็การดีไว้ค่ะเนาะอันในบุญตาคนเกิดวันติดค่ะพี่น้องเขา อ่าเหมือนเจ้าหนังค่ะว่าเมื่อกี้นั่นค่ะอ่ายุ่ม ยุ่มนาก็บ่ดีค่ะอำยุ่มสีก็บ่ดีค่ะเนาะเออก็บ่ในพี่น้องเขาไว้จะลีลีเสียแล ยุ่มพองอำยุ่มพองในเตลีค่ะพี่น้องเขากำในมาแทงกวนเกิดลุวันจันทร์ค่ะวันตะนั่งหลาในค่ะเนาะ ซ้อมหนังฮอปุนตาวันตะนั่งหลาแต่ เตมีนำเจลีเกิดป้าเต็มทวนกวนเกิดวันจันทร์เขาใน เจอตีเลียดผายงานปิญญาตักหลี ตีป้ายลองปิญญานั่นตักเตกัดแขนมีนำเจอจืนปังจือเจอเคยอยู่กัดกัดเย็นเย็นเจอเตห้ามเฮาเฮียงบางปอกเฮ็ดฮัดจอมเจอลงกว่าเจอลำเสจางหมอกวด ตีนาการนั่นอ่ำมีขับมาเยืองอ่านไว้เสจางไลเฮ็ดสางจางไลอยู่กัดเย็นไว้อยู่อ่ำสู่หมอห่านเจอตีเหนือลองไลตั้งเสียงมีกหลีอ้อยก็จางมีหนำเมื่อเลยเซหมอว่าอ่ำป้อสู่หมอนับยำเปิ้น อ่ำสู่หยุ่มเปิ้นง่าย ป้อไลหยุ่มก็เตหมออากูไว้เตรียมทวนตีกามนาเฮือนั่นป้ากามจางไลผู้ยิ่งดีผู้ยิ่งอันมักมีแหล่จางไลอยู่กัดเย็นแคมสาอยู่ยาว สังเปลี่ยนนางยิ่งก็ตักไลผู้ใจหลีผู้ดีผู้ใจที่นั่นอ่ำหึงอ่ำนาน นางยิ่งเขาจางเขาเจอ นางยิ่งอันมีปิญญาเขาจางหมอเขาเจอเขาก้วยเจ้าเก่าซ้ำหมออยู่มันเขิงไว้ เนเกอายุสามสิบสองและสามสิบหกนั้นลาบนางยิ่งห้ามเฮียงไว้หลวโมเวจังเตสั่งถูกยาว ก้วยเจอเจ้าเก่าก็ซ้ำป้าจอมมิวนั่นก็จางเปลี่ยนยาววันไหน ในเกอายุสามสิบสองนั้นลาบนางยิงเฮียงนะคะคนเกิดวันจันทร์เขาในนะหลวเลยไปสติในเขาอ้อ ยามจึงหนังนั้นอันเป็นนางยิ่งเขาในโกเกี่ยวเลยลองตั้งนาเฮิรนอ่ำสั่งถูกอีดีเสจางเลยขามเปิ้นทางเรียกว่าอยู่ ในอายุสิบเก้านั้นการปิญญาลีไว้เสในอายุเศร้าสามและในเกอายุเศร้าหานั้นแต่จางตกซุ่มปังตอบลีไว้อยู่ ตีเนือปิญญานั่นก็จางเจอจางเชียงมาไว้ ลูกเตเอาอายุเศร้าหาหรือต่อสามสิบปลายเอ็ดนั้นตักเตอ่องป่วนจันเตเตบาวา ป้อป่วนเสียอายุสามสิบสองกว่านั้นตักหลีไว้ที่หนึ่งสีพองเตเขาสามสิบเจ็ดนั้นย่ามไว้อีดีเทียง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นั่นห้ามย่ามไว้แห้งอยู่ โป้ถึงสี่สิบแปด สี่สิบเก้านั่นห้ามย่ามแทงเสโป้ป่นห้าสิบกว่าต่อถึงเจ็ดสิบนั่นดีไว้ที่หนึ่งสุดวันไหนเยา อันนี้ก็ปุนตาก้นเกิดวันจันทร์นะครับเนาะวันตะนั่งหลานะครับพี่น้องเขา อ่า สืบมาเทียงวันอังคารค่ะวันอังกาเนาะ โฮตาลูกวันอังกานะครับ ก้นเกิดวันอังกาวันอังคารเขาใน นำใจเกิดป้ามาหลีไว้อยู่ ใจหาวภายเสลองการจึงหือกอหมอเฮ็ดสร้างอำเป็นอำจูเสจางเป็นกว่าอยู่เยา ญาณปิญญาเลียดผายและญาณปิญญาเตปันพรดีเปิงเปลี่ยนไว้เปิ้นด้วยดังนอกเหมือนหนังเมามางไว้นั่นเยา ภายปิญญานั้นอำป้อคัดใจเสมีออกหลีตาอ่องป้นจันไรนั่นเยา ป้อเลยสอนอ่านดิกมาเสียมเด็กเสในอตวงอายุสาวหานั่นเตขึ้นเลยยิบตื้อใจกินยาว ในอายุสาวหาต่อสาวแปดเนเกนั่นจางตกปังตอบหลีกอำสู้เข้าใจเนื้อปิญญาเจนั่นเสจางเข้าใจเนื้อฝ่ายการงานก้วยอยู่ยาว เป็นกามสตาอันฝ่ายรองปิญญาปันพ้นดีแลโป้คัดใจจึงจางลื้อหงอยู่ยาว ปีอันห้ามโอนไว้จำเตเอาอายุเศร้าสี่ไปหกเดือนต่อเศร้าเก่านั่นแต่ห้ามเงียบไว้เสในสามสิบห้าได้สามสิบหกหลีไว้กูเปิงอยู่ เตเอาสามสิบปลายเจ็ดต่อป้อเขาในสี่สิบหลีไว้ตันตานเสในสี่สิบปลายหกเดือนต่อสี่สิบปลายเอ็ดขึ้นตัวกว่าอีกหนึ่งหน้าอาตาสี่สิบปลายสองต่อสี่สิบปลายเจ็ดหกเหรียญในเกนั่นหลีไว้ชุดที่หนึ่งเส สี่สิบแปดปลายหกเหรียญต่อสี่สิบเก้าเนเกนั่นย่ามขึ้นไว้อีกอีอยู่ยาว ในอายุห้าสิบห้านั่นจางเตื้อถี่ยาวการดีต้อนไว้เตเอาห้าสิบหกนั่นเสต่อหกสิบเนเกนั่นย่ามไว้เทียงอีกอี ต่อขึ้นถึงเจ็ดสิบปลายหกเหรียญหลีต้อนไว้อยู่ยาว หลีต้อนไว้อยู่ยาววันไหนอันไหนก็คุณตาก้นเกิดวันอังคารค่ะเนาะ กำในซ้ำเป็นก้นเกิดวัน พุทธหูนะคะวันพุทธหูวันพุธนะคะวันพุธวันพระเป็นเจ้าวันพุทธะ จอมหนังก้นพุทธหูก้นวันพุธเขาในเตรียมไว้ว่า ก้นเกิดวันพุธเขาในตักมีนำใจลีจืนป่างจางหมอลักแค่กุ่งมุนเปื้อนไว้เจ้าเก่าจางมีตั้งเนืออยู่ญาณปิญญาแลดภายแหล่ปันพรดีอยู่จางป้าเจอสูงมืดฝ่ายซึกฝ่ายจากเจ้านั่นสีลองลองหมออยู่กัดกัดเย็นเย็นเต็ดเต็ดโตโตเสมีลองไหลก็เคยเฮ็ดผู้อ่อนหูไว้แลเตมีอ้อจ่าอาณาเสเตเป็นผู้อ่อนหูเปิ้นอยู่ ญาณปิญญาตักเลียดผายยามอายุสิบแปดนั่นญาณปิญญาเตตกลงมาอีกอีต่อถึงเศร้าสอง อ่ำสุลาลีป่วนจันลีกไหลจางอ่องลีกเนื้อเศร้าสามนั่นยาวเนื้อเศร้าสี่นั่นอ่ำสูอ่องอยู่ยาวพองอายุเศร้าเจ็ดเศร้าแปดเจ้านั่นก็อ่ำสุลาลีอ่องป้อป่วนสีนั่นแต่ตักเตอ่องป่วนจันลีกูปีปีอยู่ยาว พองอายุสิบแปดต่ออายุเศร้าสี่เนื้อเกนั่นใจอ่ำสูนิมเศร้าเสจางหมอวนไข่ไว้ลองนาเฮือนอยู่ อำหึงอำนานจางไหลหบทบจู้โจเสสังเอากันเนื้อปีเจ้านั่นอ่ำสั่งถูกไหลไหนเยา ป่วนเสสาวหาลูกก่อนจังเตสั่งถูกไหล แต่เอาเศร้าแปดต่อถึงสามสิบปลายแปดนั่นกามจะตาลีไว้อยู่ที่หนึ่งปีอันย่ามไว้จำอายุสิบแปดเศร้าสี่เศร้าห้าหรือสินั่นอายุเศร้าเจ็ดสามสิบปลายสองเจ้าในเสในสามสิบหกต่อสามสิบเก้านั่นก็เตห้ามอวนไว้อีอีอยู่ยาว เตเอาสี่สิบต่อสี่สิบเจ็ดนั่นแต่ดีไว้อยู่ที่หนึ่งยาวลูกเสนั่นสี่สิบเจ็ดปลายหกเดือนต่อถึงห้าสิบนั่นแหละสัง ห้าสิบหกต่อถึงห้าสิบแปดขึ้นอวนมาขึ้นอีอีเส ป่วนเสนั่นเย้าต่อถึงเจ็ดสิบปลายเก้าเมื่อป่วนแต่กามจะตาเตดีไว้อยู่ย้อนกามมือเท่าดีแลจางไรอยู่กัดกัดเย็นเย็นเตรียมทวนไว้อยู่ไหน อันนี้ก็คุณตาก้นเกิดวันปุดค่ะเนาะ ก้นเกิดวันปุดเขาในกามจะตาเตลีในค่ะยามมือเท่ามาเตกระเดียนแคมสาในค่ะอ้อ กำในซ้ำปุนตาก้นเกิดลูกวันแก่สปเตวันพัดในเขา ซ้อมหนังก้นเกิดลูกวันพัดเขาในนำใจเกิดป้ามาตักเผือกจินขาวใส หมอปืดผุยลาดในลองตั้งเจ้าเก่าป้าเจอสงฝ่ายเฮ็ดสลาเปิ้นเสจางไลเปลี่ยนสลาเปิ้นหมออยู่กัดกัดเย็นเย็นเส กอบรวยเจอสงฝ่ายลิกไล่เสลองเย้าเฮ็ดสร้างจอมแลฝ่ายตั้งหมอปิงหยาจางลือหวงว่าอยู่เย้า ในอายุสิบเก้านั้นเตลีต้วนไว้กูผายเส ยามถึงเศร้าสองนั้นเตตกลงกว่าขึ้นอีอีเสียเย้ายามถึงเศร้าสี่นั่นก็ตอหนังนั้นหนังเก่าในเกเศร้าห้าต่อถึงเศร้าเก้านั้นเตลีต้วนป่นเหลือไว้เสสามสิบสามสิบเอ็ดนั่นเตขึ้นตกมาอีอีเตเอาสามสิบสองกว่าเตลีต้วนสั่งถูกไว้กูลอง ตีนาการนั่นเตหู้ลองเสเตมอลาดเขาหูเปิ้นไว้ย้อนหมอไว้ใต้โกดีแลจางกำกำไหลตั้งลองจอยเถียงเขาอยู่ยาว ยามอายุใหญ่มานั่นจางตื้อถี่อยู่ยาวในอายุเศร้าต่อเศร้าสี่เกนั่นจางตกน้ำจมน้ำอยู่ยาว ก้วยอ่ำสู้ตายหนังเก่าอ่ำหึงอ่ำนานจางหมอจืนเฮ็ดลงกว่าแลจางไหลหบทบเปสนาว่าอยู่ยาว มีน้ำใจเพ้อผายฮัดหานเสเตโมลาดไว้เตียนทวนอยู่ยาว ปีอันกามห้ามอวนไว้จำอายุเศร้าหนึ่งเศร้าสี่ยามเขาเศร้าหะในสามสิบสามสิบปลายเจ็ดสี่สิบปลายเอ็ดสี่สิบปลายเก้าห้าสิบปลายสามปลายสี่ห้าสี่ปลายหกปลายเจ็ดหกเดือนเจ้านั้นเสหรือเจ้านั้นต่อถึงแปดสิบปลายสี่กามจะตามือเท่าดีไว้เตรียมทวนอยู่เย้าว่าไหน อันนี้ก็บุญตาก้นเกิดวันพัดกันเนาะอ่าก้นเกิดวันพัดในก็มือเท้ามานั่นก็สมาเตลีเตแคมสาสมัยค่ะอันนี้ก็ ลีใจดีจอมค่ะพี่น้องเขา กำในก็มาตาลูกวันซอกจ่าค่ะลูกวันชุกในเขาพอตาลูกวันชุก จอมหนังก้นเกิดลูกวันชุกเขาในเตรียมไว้ว่าน้ำใจเกิดป้ามาตักมีป้าน้ำใจดีเต็มทวนเตโมไว้แม่ตาเนอปอเมก้นโดงปาเนอเฮา ย้อนไต้ก้อนำแลเตเลยลองจอยแถมนำอยู่ยาว โมอยู่ปักเก่าเปิงเก่ากัดกัดเย็นเย็นตักมีอจ่าเนอเปิ้นตั้งนำเต็มทวน ย้อนหยันปิญญาภายแลการเกี่ยวเลยปิญญาเตมีพรดีในอายุเศร้าไปหกเดือนนั้นเตอ่องป่วนจันลีกในอายุเศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสี่นั่นการปิญญาห้ามอ้วนไว้ปอป่วนเสียเศร้าสี่ไปหกเดือนจึงไปปิญญาเตลีตอนมาไว้ที่เตวาวะวันไหน เกี่ยวเลยนะเฮือนตายเย่แต่ลูกวันชอกยาเขาในจางมีคนเกียกน้ำอำนั้นจู้น้ำอำหึงอำนานจางกำกำเตไลหบทบก่อผักนาเฮือนจางยาเปิ้นหลักเกียกเจ้าเก่าก็มอมีใจเข้าจ้อมจึงนั้น การมือเท่าจางลีอยู่ปีอันกามจะตะยามแต่อายุเศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าเจ็ดสามสิบเจ็ดปลายหกเดือนสี่สิบสี่สิบปลายสองเจ้านั้นเตงยามไว้อยู่อีดี เตเอาสี่สิบสามต่อสี่สิบปลายเจ็ดเนื้อเกนั้นกามจะตะหลีต้วนไว้เต็มทวนเตเอาสี่สิบแปดปลายหกเดือนต่อเมื่อถึงห้าสิบเตขึ้นย่ามอีดีเส เตเอาหกสิบต่อถึงหกสิบเก้านั้นกามจะตาหลีไว้แลเตเลยว่าลูกวันชอกยาเขาในกามชะตามือเท่าลีเหลือมืออ่อนไว้อยู่เยาวันไหน อันนี้ก็เป็นก้นเกิดลูกวันชุกวันชอกยาเนาะอันนี้ก็กามชะตามือเท่าในลีเสมือก็เรียกในครับว่าก้นเกิดวันศุกร์ในกันนะ กำในมาเทียงลูกวันจันเนค่ะวันเสาร์ค่ะพี่น้องเขา จอมนางลูกวันจันเนลูกวันเสาร์ในปีต่างกะลาเตรียมต่างไว้ว่า น้ำใจเกิดป้าลูกวันจันเนเขาในกำนำเตมีเจอลีเจตนาเปิดจินข่าวใส่แห้งไว้อำโปโมถี่เหนียวเสเตมีเจอซีโยมออยู่เศร้ากัดเย็นอ่ำมืดลองสุกสับ เตมีน้ำใจหักคือฝ่ายการปิญญาก็เปิ้นเนหนึ่งคืบเฮาหันหนึ่งว่าแหล่สังคัดใจฝ่ายรองปิญญาเตมีน้ำตอนย้อนมันนำอยู่ยาว ฝ่ายรองตอบดิกในก็จางอ่องป้วนจันดีกว่าหนึ่งปีหนึ่งจันอยู่ กวยย่ามมือสอนปิญญานั่นจางมีใจข้านอีอีฝ่ายรองนับรองสอนเจ้านั่นก็อำสู้เข้าใจจางกัดแขนฝ่ายรองป้ายปืนฝ่ายอุปติเปิงเก่าเจอเจ้าเก่านั่นมังปอกเจอหมอเล็กเสโกไว้เมียวนั่นเยา ย้อนมีกามลือหงแหล่เปืนตั้งนำโกตักยุ่มยำให้เจ้าเก่าก็จางเลยเหตุการณ์เมียวไหลปันอ้อจ่าเปืนนั่นอยู่อำหึงอำนั้นหมอเป็นเหมือนหนังใจอ่อนๆไว้ จางหมอเยี่ยนกันใจเสียดากำทบลองใจอำเคยขามานั่นอำเยี่ยนกันไหลโตซ่านั่นเสหมอตกน้ำตา หมอเจอเรียกเจ็บใจไว้อยู่ยาว เนื้อเจอเจ้าเก่าอำชูยุ่มเพอซ้ำวายยุ่มมาในก็โจแก็บไว้อำหึงยาวไหล หมอจับเพอหายเพอ มีน้ำใจเข้ามากมีเสียเฮาตันไหลก็อำหมอทางใหญ่เปื่อนโป้ไหลมืดเปื่อนมาหมอลาดเปียกลาดขู่ไว้ มีน้ำใจเคยอยู่ฝ่ายสาเสลาดสร้างเฮ็ดเป็นไว้อยู่ มีน้ำใจหมอเก่งใจอ้านหนาเปิ้นง่ายเสหมออยู่สร้างก็เดียวกัดกัดเย็นเย็นเมียวนั่นไว้ย้อนปีหิเจอหนองห้อยสำย่อจินอย่างแลตื้นเตไลไม่ใจกอบปานหลังเจอนั้นไว้อยู่ยาวก็ปีน้องเจ้คือสิแลจางไลไม่ใจไว้อยู่กูข้าวยามซ้ำว่าอ่ำหมอไว้ห่างเคืองสิตาย้อนไลอยู่จอมลองเปิงเปลี่ยนเจ้านั้นไว้แลเปื้อนจางถางว่าไว้ห่างเคืองคึกไว้อยู่กอบย้อนนาเฮือนแต่เหมือนหนังหางไลไม่ใจจอมไว้อยู่กูข้าวยามนั่นยาว มาใจเกิดวันจะเนวันเสาร์เขาในอำบ่สู่เขาเจอเหนือนางยิงอันอายุเยอะเสียเฮา นางยิงเกิดวันเสาร์วันจะเนเขาซ้ำอำสู่เขาเจอเหนือผู้ใจอันเรียกเสเขาอยู่ยาว ปัวป่วนเสอายุเศร้าเกาเย่าจังก้อยตกนาเฮือนจึงเตไลอันเรียกเสียเฮาอยู่ เตไลลองเป้ตีเหนือนาเฮือนเสหนังหือก็พักนาเฮือนเฮาป้อเตเจอแคมสานั่นก็จางหมอไว้อยู่ยาวตีเนอเฮือนป้อไลอ่อนโอเฮ็ดสร้างจังเตห่านเจอไล ชงมืดการเมียวอันไลนังกัดกัดเย็นเย็นเสเฮ็ดสร้างเมียวนั้นไว้อยู่ยาว มอยุ่มยำเนื้อลองภาษาพระตราสังขะภายผีภายเปจางกะละสีลองลองก้วยกาอันยุ่มยำเนื้อเปิ้นแต่เป็นกามนั่นยาว ตีลองการงานจึงหือเสมาว่ามือเตโมไว้เจอยาวๆเสคัดเจอ ป้าเจอป้าคอเฮ็ดสางอยู่เสดากำลืนมาจางหมอเมามางเฮ็ดฮัดลงกว่าอยู่ยาว ถึงกำเลืองใหญ่มาหมอไม่เจอเลือดเจอจามสังอำเปลี่ยนไว้เมียวนั่นเสดากำลืนขึ้นอ่องเป็นกว่าหั่งมันอยู่ยาว ปีอันกามจะตาห้ามย่ำไว้จำในปีอายุเศร้าเกาแลสามสิบในเกสามสิบสามแลสามสิบห้านั่นแต่กามจะตาลีไว้เส ในสามสิบหกปลายหกเดือนกว่าต่อสามสิบเจ็ดขึ้นย่ามเส ถึงมาสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนั่นก็จางหมอย่ามไว้อยู่ยาวเตเอาสี่สิบสองต่อถึงสี่สิบแปดนั่นเตลีไว้อยู่เสสี่สิบแปดปลายหกเดือนกว่าต่อถึงสี่สิบเก้าขึ้นย่ามเทียงยาว เตเอาห้าสิบต่อถึงห้าสิบหกเตขึ้นดีเส ในห้าสิบเจ็ดนั่นขึ้นย่ามไว้เทียงยาวเตเอาห้าสิบปลายแปดต่อเมื่อถึงหกสิบปลายสองเตลีเหลือไว้เสเปิ้นอยู่ยาว ในหกสิบสามปลายสี่ขึ้นย่ามกว่าเสลูกเอาตีนั่นต่อขึ้นถึงหกสิบเจ็ดซ้ำขึ้นดีอยู่ถึงมาหกสิบแปดขึ้นย่ามแทงเสหกสิบเก้ากว่าเมื่อป่นต่อป้อถึงเจ็ดสิบปลายแปดนั่นขึ้นดีไว้แลตีไลตั้งลองเหมือนหนังใจไว้กูข้าวยามวันไหน อันนี้ก็ปุนตากวนเกิดวันเสาร์ค่ะเนาะ ปีดังกันละอันพี่น้องเขาได้ถ่อมกว่านี่ก็เปลี่ยนปรับหมอดูลอกี่กระเดียนหมายหาอันเจ้าเตจิงตาวานชูเตรียมไว้ค่ะพี่น้องเขาปุนตาในวิดีโอของในก็สุดยอดในเขายินชมขอบใจถึงพี่น้องเขาอะไรมาประเด็นปัญหาผ่านดินขาวมาสุงค้า